รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้เปิดงานลอยกระทงกรมประชาสัมพันธ์ตามแนวทางลอยกระทงไทยไทยคาละวาไรพระแม่ของแผ่นดินเชิญชวนคนไทยนะคะสวมผ้าไทยรำลึกสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง กรมประชาสัมพันธ์นะคะนางสาวศุภมาสอิสระภักดีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงานสืบสานวัฒนธรรมไทยร่วมใจลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจัดขึ้นที่กรมประชาสัมพันธ์โดยมีท่านจางเจี้ยเวยเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยนายมนเทียนเจริญผลผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนายธีรวุฒิกั่นเลี้ยงที่ปรึกษาสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนางสุฤทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์คณะผู้บริหารส่วนราชการข้าราชการและเจ้าหน้าที่เข้าร่วม นางสาวศุภมาสได้กล่าวค่ะว่าประเพณีลอยกระทงเป็นเครื่องย้ำเตือนคุณค่าของสายน้ำและทรัพยากรธรรมชาติเป็นโอกาสให้ครอบครัวและชุมชนทำกิจกรรมร่วมกันสะท้อนความผูกพันของคนไทยต่อวิถีน้ำที่สืบทอดมาอย่างยาวนานการจัดงานในปีนี้ดำเนินงานตามแนวทางลอยกระทงไทยไทยคาละวาลัยพระแม่ของแผ่นดินเพื่อรำลึกพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและเพื่อยกระดับประเพณีลอยกระทงของไทยให้เป็น World Event ให้ประชาชนโลกเห็นคุณค่ามรดกทางวัฒนธรรมของไทย โอกาสนี้นะคะนางสาวศุภมาสได้กล่าวชื่นชมผู้เข้าร่วมงานที่ได้ร่วมแต่งกายด้วยชุดไทยซึ่งสะท้อนความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ไทยพร้อมทั้งเชิญชวนให้ประชาชนร่วมสืบสานประเพณีไทยแบบรักโลกโดยสนับสนุนใช้กระทงที่ผลิตจากวัสดุธรรมชาติเพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและร่วมรักษาทรัพยากรน้ำให้เกิดความยั่งยืนสำหรับงานสืบสานวัฒนธรรมไทยร่วมใจลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นระหว่างวันที่ สามถึงห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กรมประชาสัมพันธ์นะคะในงานก็จะมีกิจกรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยการประกวดกระทงรักโลกกิจกรรมลอยกระทงปลอดขยะและตลาดชุมชนอารีสัมพันธ์ค่ะ